ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็เดินทางไปเช่นเคย อันนี้อาจจะออกสายหน่อยวันนี้เพราะว่า เราได้คุยกับทีมงาน ขนรถ อะไรเรียบร้อยแล้ว เราได้ทีมงานกับชุดที่เขาขนเกรเดอร์มาเรียบร้อยแล้ว ว่าต้องจอดตรงนั้นตรงนี้ ไม่ให้ไปขวางหน้า บ้านหน้าอะไรของ ทางประชาชน ของเรา พี่ๆน้องๆเรา แต่ก็จะ ที่ไปตอนเมื่อวานไปตอนแต่เช้าก็คือกลัว กลัวในเรื่องของขบวนรถ ที่เราเอาคานมาเอาเกอร์เดอร์มามันก็ยาวนะ ถ้าพูดถึงถ้าต่อกันนี่มันก็หลายร้อยเมตร แต่ถ้าไปขวางหน้า โรงแรมหรืออะไรของเขาที่อยู่แถวนั้นมันก็จะทำให้ ประชาชนที่เขา <coughs> เข้ามาอยู่ในนั้นก็ จะเดือดร้อนกัน ก็ต้องรีบไปแต่แต่บังเอิญก็พอดีครับพอดี <coughs> ถามว่ามีปัญหาไหมเมื่อวานก็มีปัญหาครับรถ รถที่มาส่งสองคันนี้ก็มีการหลงทาง แต่ก็ถึงจุดหมายด้วยความ ด้วยโดยดีถึงจุดหมายโดยดี ที่เขารายงานกันมาก็เป็นประมาณนั้นก็มาถึงหน้างานก็ได้ติดตั้งกันเรียบร้อย หน้างาน วันนี้จะ ก็น่าจะติดตั้งตั้งแต่เช้านะว่าผมก็ต้องไปประมาณ ผมว่าจะยกขึ้นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าให้เสร็จประมาณสี่โมงเช้า อันนี้ ก็ดูก่อนว่าเขาจะ <coughs> รถแมคโครเราจะเข้ามาทันอีกหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ ปัญหาก็คือเรื่องเรื่องรถของแมคโคร เขาช้าหน่อยเพราะว่าต้องสแกนนิ้วต้อง ตอกบัตรต้องอะไรของบริษัทนะมันหลายอย่าง มันจะทำโดยพละการแล้ว <coughs> เหมือนทางทีมงานเราไม่ได้เพราะทีมงานเราเราไม่มีระบบมากมายเรามีแต่ระบบ ที่รวดเร็วเราใช้ระบบที่รวดเร็วลดขั้นตอนการจ้างคน การจ้างพนักงานลง เรารับงานมาราคาก็ ถามว่าต่ำไหมราคาก็ต่ำแต่ก็อยู่ได้ครับ เพราะว่าโควิดก็ช่วยๆกันไปครับโควิด แล้วหลังจากโควิดเศรษฐกิจเราฟื้นตัวเมื่อไหร่แล้วก็ราคางานก็จะ ตาม ตามเศรษฐกิจแล้วงานก่อสร้างต้องตามเศรษฐกิจอยู่แล้ว มีผลกระทบเยอะครับทั้งงานก่อสร้าง ถ้าใครว่างานก่อสร้างไม่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนี่ไม่ใช่ครับ <coughs> ที่ทำทำกันก็คืองานค้างปีมาเป็น คือสัญญาปีอาจจะสี่ห้าปีอย่างเงี้ยอาจจะเราก็ทำทำกันถ้าได้งานยาวอย่างนี้มันก็ ดีหน่อยถ้าได้งานระยะสั้นสามเดือนสี่เดือนนี่ก็ ป่านนี้ก็คง ทีมงานก็คงกลับบ้านไปหมดแล้ว ตื่นเช้ามาก็อากาศดีครับเมื่อวานนี้ ก็หนักไปหน่อยเมื่อวานนี้ ตื่นแต่เช้าอะไรด้วยอะไร ต้องพักผ่อน วันนี้ให้ทีมงาน แจ้งทีมงานว่าทั้งหมดลงที่ เจ็ดโมงเช้ากับ รถ พอดีเมื่อวานนี้ได้ได้เตรียมงานไว้ก่อน รถเครนเข้ามาแล้ว เข้ามาจอดรองนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้กว่าจะเราจะยกได้นี่ก็ต้องเตรียมงานให้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเรื่อง ขนย้ายพวกคานที่มันเป็น ที่มันมีความยาวแล้วมีน้ำหนักเป็นสิบสิบตันเนี่ยมัน เป็นสิบยี่สิบตันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ลำบาก ก็จะได้เงินจากเขามานี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ถ้าพูดถึงว่าให้มันพอดีก็ถ้าเราคิดพอดีนะก็พอดีแต่ถ้าเราคิดว่ามันเรื่องใหญ่นี่ก็ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยครับ คือเป็นนายจ้างเขาก็ต้องดิ้นรนกว่าหลายเท่าถ้าเป็นนายจ้างก็ต้องดิ้นรนครับ ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ใครเป็นวิศวกรที่อยากรับงานก็ปรึกษาได้ครับ รับงานแล้วสำเร็จผลก็มาปรึกษาผมได้ น้องๆที่เป็นวิศวกรหรือว่าเป็นโฟร์แมนหรืออะไรที่ อยากสำเร็จในเรื่องของการเป็นผู้รับเหมา ก็มาปรึกษารายละเอียดได้ครับ แต่ต้องใจกล้าหน่อยก็ต้องทำเป็นหลายๆอย่างนะ ลำพังเราทำเฉพาะอย่างเดียวความรับงานมามันก็ไม่ยืดมันก็ ทำไปทำมาแล้วก็ไม่มีค่าแรงจ่ายคนงานแล้วก็ทีนี้ก็ลูกน้องหนีก็เราก็ ลงทุนเปล่า เข้ามาครับเข้ามา สอบถามรายละเอียดได้เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สองครับ เบอร์นี้เลยครับใช้เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สองขอย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สอง ถ้าเป็นวิศวกรหรือ โฟร์แมนรุ่นน้องที่อยากจะรับงานก็เชิญเรียนเชิญครับเรียนเชิญให้คำปรึกษาฟรีครับไม่ไม่คิดตังค์ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ใครที่เป็น อันนี้ก็ เรียนเชิญก่อนเลยครับเรียนเชิญก่อนเลยเรามาร่วมงานด้วยกัน แต่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ก็อย่าลืมครับอย่าลืม วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งครับที่เดินทางอีกแล้วครับที่เดินทาง แต่เมื่อไหร่ที่คานขึ้นอะไรขึ้นเสร็จก็จะเป็น หน้าที่ของคนหน้างานก็ลุยครับเพราะว่า งานนี้เป็นงาน <coughs> คอนกรีตไม้แบบเหล็กนี้เราก็ทำทำกันมาเราไม่ไม่ลำบากครับไม่ลำบาก แต่สำหรับมือใหม่นะครับที่จะรับงานก็ระวังระวัง โดนหลอก มือใหม่ที่จะรับงานก็ระวังโดนหลอก มันก็ มีกันง่ายๆครับไม่ไม่เรื่องเยอะ แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องตังค์นะครับ จะรับงานก็มีทั้งเจ้าของ ที่ดีแล้วก็ มีทั้งเจ้าของที่ไม่ดีก็มีนะฮะ เราต้อง ระมัดระวังกัน ถ้าเรารับงานแล้วถ้าเงินไม่ออกวิกสองวิกนี่ก็ วิกหนึ่งนี่ก็ ไม่สมควรทำกับด้วยแล้ว เราเป็นผู้รับเหมาค่าแรงอย่างนี้เราก็ ถ้าเราจะรับค่าของด้วยนี่ก็ต้องมีเม็ดเงินพอสมควรนะต้องลงทุนต้องทำ เครดิตอะไรให้เป็นนะครับ แต่ว่าสำหรับเราเราเราพร้อมที่จะรับค่าแรงค่าของนะครับถ้าใครมีทำบ้านทำอาคารทำ โรงงานทำโกดังทำอะไรติดต่อเราได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สองครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สอง เราพร้อมเราสู้ครับสู้จนจบงานครับจนเก็บงานให้ <coughs> มีรับประกันงานให้ด้วยครับ คือใครที่เป็นลูกค้าเราก็ต้อง ชัดเจนเรื่องการเงิน เราก็ต้องชัดเจนเรื่องการงานกับลูกค้า กลับคืน บอกได้ครับบอกได้อาคารสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นขึ้นเป็นขึ้นไปนี่เราทำได้ครับเราทำได้ เพราะทีมงานเราเป็นทีมงานที่ค่อนข้างที่จะทำงาน ประสบการณ์การทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับไม่ต้องกลัว ทำแล้วกำหนดจุดจบให้เราได้เลยครับแล้วเราจะบอกค่าใช้จ่ายให้ เรียบร้อย <coughs> สำหรับบ้านสำหรับอาคารนะครับ อย่าลืมครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับกด subscribe เราจะได้ทำคลิปการเดินทางบ้างเราจะได้ทำคลิปให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เมื่อวานปัญหาที่เกิดมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาหนักแต่พอเมื่อวานนี้ที่ที่ที่เราได้คานเข้าไปติดตั้งก็ปัญหาก็ มีแค่รถเครนกับรถหลงทาง ก็เป็นประจำครับ เรื่องพวกนี้จะมีประจำครับ บางทีก็รถเครนวิ่งมาเสร็จปุ๊บก็ยางรั่วยางอะไรมันก็วิ่งต่อไม่ได้ครับเพราะว่า ทียางมันใช้นานๆแล้วก็ เกิดสภาพหรือระบบไฮดรอลิกของ รถมันก็มีเหมือนกันครับมันก็เป็นการใช้งานมาแล้วมัน ถึงจุดมันอาจจะเสื่อมสภาพไปตามธรรมดาอันนี้เราก็เตรียมแผนไว้ที่จะรับมือกันอยู่ แต่ถ้าใคร ไม่ได้เตรียมแผนสำรองเตรียมแผนอะไรไว้นี่ก็ทำงานใหญ่ไม่สำเร็จครับมันต้องมีแผนสำรองไว้หลายชั้น สองชั้นสามชั้นนี่ อย่างเบอร์โทรรถเครนรถอะไรที่ต้องเช่านี่ก็ต้องเตรียมไว้สองสามที่ พื้นที่ก็ต้องมีแผ่นลงแผ่นเหล็กปูไว้ เรามีแผ่นเหล็กสต็อกไว้เป็น เยอะครับเราต้องทำกันการบ้านกันเยอะ เดี๋ยวทำการบ้านให้ดีถ้าทำการบ้านไม่ดีนี่ก็ลำบากครับ อันนี้ผมจะพาตรงไปแล้วก็ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไปตามคานแล้วนะครับตอนนี้ คานที่ตรงคานวิ่งเข้าหน้างานไม่ไปครับผมจะไปอีกทางหนึ่ง บรรยากาศเมืองเมืองเพชรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบุรี อุดมสมบูรณ์มากครับอุดมสมบูรณ์มากถ้าใครมีเงินมีทองก็ซื้อไว้ครับเผื่อลูกเผื่อหลาน นี่ขนาดตอนเช้าไม่หกโมงเช้านี่ก็รถโล่งนะเพราะว่าช่วง คนแถวนี้ <coughs> คนแถวนี้คนเพชรบุรีนิสัยดีครับนิสัยดี นี่น่ารักมากนิสัยน่ารักครับไม่ไม่งอแงไม่ เป็นกันเองคือ มีน้ำใจครับมีน้ำใจน้ำใจดีมากครับ พวกผมทำงานกันอยู่ที่กิโลเมตรที่หนึ่งหกสามนะก็เขาก็ ทางไอ้ประชาชนทั่วไปทางญาติพี่น้องเราครับ เวลามีรถมะม่วงรถอะไรที่เขาขนย้ายมาเนี่ย รถแตงโมแล้วแต่ไม่มีเยอะแยะครับเขาขนผ่านมาเขาก็จะเอาลงให้ทีละถุงสองถุง ตรงที่เราสร้างนั่นแหละครับให้คนงานได้กินกัน ปลาเอ่ยเยอะแยะไปหมดอ่ะ ถ้าหากใครได้เข้ามาเมืองเพชรบุรีนี่เป็นเมืองที่ใช้ได้เลยครับสุดยอดสุดยอด แต่ก่อนไม่มีโอกาสได้ แต่พอมาเจอพื้นที่ของอย่างนี้มันก็ ถามว่าดีไหมก็ดีครับดี เพราะว่า พนักงานเราได้ <coughs> มีข้าวกินอะไรหลายๆอย่าง ไม่ต้องโอ้ผมว่านะดีกว่าในกรุงเทพดีกว่าอะไรเพราะว่ามันต้องดิ้นรนเยอะใช่ไหมครับในกรุงเทพ แต่ที่นี่เราดิ้นรนกัน ตื่นเช้ามาก็มีอาหารแล้วนะครับหน้าบ้านเรา <coughs> ทอดแหครั้งเดียวก็ได้แล้วครับแค่ทำน้ำพริกคนอีสานลูกไอ้สำหรับพนักงาน ก่อสร้างอะไรนี่ก็คือเรื่องของการกินอยู่นี่เจ้าก็ประหยัดอยู่แล้วครับ ไม่ใช่เหมือนโรงงานแต่ แต่วิกหนึ่งวิกหนึ่งนะคู่หนึ่งของผมก็ เดือนหนึ่งก็รอบไปเสียหมื่นสี่หมื่นเหมือนกันนะพนักงานผม เป็นคู่ๆนะครับ อย่างน้อยไม่ได้ก็สองหมื่นอัพอยู่แล้วครับ เป็นคู่ เป็นคู่นี่เหลือตังค์เก็บครับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรต้องไปซื้อไม่มี ค่า <coughs> ครองชีพของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ save เพราะว่าเราจะหาพื้นที่ให้เขาได้ save ครับทำแคมป์ทำอะไรเราก็ทำอยู่ใกล้ๆนะ ปูใกล้ๆที่หาปลาใกล้หาหากินได้ครับ แต่เมืองเพชรบุรีไม่ต้องกลัวครับไปทำที่ไหนแคมป์แคมป์ที่ไหนได้หมดในพื้นที่ทุกตารางนิ้ว หากใครสนใจก็ติดต่อทางเราได้ ติดต่อทางเราได้เลยครับไม่มีปัญหาครับเรื่องการงานเรื่องอะไร เรื่องพนักงานเรื่องคนงานเรามีพร้อมที่ช่วยเหลือ ศูนย์ แปด ศูนย์ครับหกห้าเจ็ด แปดเจ็ดหกสองครับ ช่วงโควิดนี้เราก็หนักนะแต่ช่วงหลังโควิดมานี่ ดูจากสภาพที่ได้ประชุมกันเรื่องงานแผนงานเรื่องอะไรนี่ก็ ค่อนข้างที่จะหนักไปทาง ลูกน้องทีมงานเราเหมือนกันนะพนักงานเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องทำงานกันทุกวันนะ <coughs> อย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสที่ทำคลิปลง YouTube ครับ แต่ก่อนก็น่าจะทำตั้งนานนะครับเพื่อให้ ประชาชนได้รับรู้เพราะเราทำงานมาเป็นปีๆโอ้หลายปียาวครับยาว ได้รู้กันอีกเยอะครับได้รู้กันอีกเยอะว่างานก่อสร้างอันนี้เป็นแบบไหนอันนี้เป็นแบบไหนแต่เรารายละเอียดงานเราจะไม่ได้ ลงให้ดูนะครับเราจะถ่ายแค่รูปลงให้ดูครับรายละเอียดงานนี้เรา มันมันไม่หมดครับมันเยอะมันเยอะมันทำคลิปยังไงมันก็ทำไม่หมดครับรายละเอียดงานก่อสร้าง ในส่วนของผมนี่ก็จะดูแลพนักงานเองหมดครับพนักงานผมผมจะดูแลเองหมดครับทั้งหน้างานทั้งอะไร ก็จะดูแลไป ก็อย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ อย่าลืมครับเราทำงานกันเป็น ระบบเป็นทีมดีมาก work มากครับ เราจะไม่สนใจงานใครจะสนใจแต่งานเราครับ เราทำทั้งนั้น งานอื่นเราไม่ไปดูครับเพราะว่างานอื่นเขา ก็ทำเหมือนเหมือนกันครับงานมันเหมือนกัน <coughs> แต่วิธีการทำอาจจะแตกต่างกันไปนิดนึง แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันครับ แต่ขนาดเราทำขนาดนี้บางที่เราใช้วิธีทำแบบเดียวกันไม่ได้เราต้องทำแบบใหม่เพราะว่างานก่อสร้าง ใครมีความรู้ใครมีอะไรก็ ช่วย แนะนำได้ครับ เรื่องของทำคลิปทำอะไรเราให้แนะนำมาได้ครับไม่เป็นไร เรายินดีรับฟังเรื่องใหม่ๆเข้ามาใน ทีมงานเราอยู่แล้ว ดูบรรยากาศทางไปทำงานกันแล้วกันครับ ก็หลังจากที่ เริ่มที่จะทำทางทำอะไรเข้าผมก็ต้องเดินทางอย่างนี้แหละครับมาก่อนล่วงหน้า คนงานพนักงานทุกคนครับ ก็ต้องมาก่อนเขาครับเพราะไม่ไม่ก่อนเขาไม่ได้ครับ คนเป็นลูกพี่ก็ต้องลุยหน้าก่อนครับมี โดนยิงก็ต้องโดนยิงก่อนแล้วครับลูกพี่ เพราะคำว่าลูกพี่นี่มัน ใหญ่สำหรับพนักงานทีมงานเรานะ มันใหญ่สำหรับเขา แต่คนอื่นจะมองว่าลูกพี่ต้องสบายนี่มันมันไม่ใช่ครับงานก่อสร้างเราไม่ใช่ คนเป็นลูกพี่นี่ก็ทำกล้ารับครับ ไม่ใช่ว่าทำงานผิดแล้วปล่อยลูกน้องรับเอานี่มันก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกพี่ที่ดีละ เป็นลูกพี่ที่แย่เลย แล้วก็ต้องมีความเสมอภาคกันกับคนงานครับคนงานพูดอะไรก็ต้องเก็บไว้ในใจฮะ บางทีมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องกับสำหรับ พนักงานเถียงกันเองเราไปช่วยเถียงไม่ได้เราต้องหา แต่ว่าเราหาคนผิดคนถูกได้ไม่ได้ครับแต่เราไม่หาครับ แต่เราจะคุยให้ไปแนวทางเดียวกันครับ ถ้าสนใจทีมงานเราก็ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สอง เราพร้อมที่จะสู้เพื่อท่าน ออกแบบดีไซน์ เขียนแบบ ทำงานประมาณราคา บอกมาได้เลยครับบอกมาได้เลยเราทำให้ครับเราทำให้ ดูพื้นที่รอบข้างเลยครับ รอบข้างๆจะมีแต่ทุ่งนาฮะ ถ้าเรามีแต่ทุ่งนาเท่านั้นแหละครับ อุดมสมบูรณ์ครับอุดมสมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางไปติดตั้งคาน ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกสิบห้าตัวอันนี้ครั้งที่สองก็สิบห้าตัว ครั้งแรกมาแต่เช้าครับเพราะว่ากลัวปัญหาเกิดในเรื่องของการขวางทางขวางอะไรของ หน้า โรงแรม มีคนพักเข้ามาก็เจ้าของก็จะโดนเราก็จะโดนด่าเพราะฉะนั้นเราต้อง ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนลดความเดือดร้อนของ ประชาชนทั่วไปให้มากที่สุดครับ แต่ถ้าเราจะไปติดตั้งที่สเตย์หนึ่งหกสามนี่โอ้โหงานงานเยอะครับงานเยอะตรงนั้นนะ ประชาชนก็จราจรทั่วไปแหละครับแต่เราต้องเร่งมือให้ได้ครับ นั้นก็ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยด้วยสำหรับ ที่เรา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ค่อยอันนั้นเราไม่ตัดต่อกันครับ เราจะตัดต่อกันแค่เล็กน้อยฮะเราไปเอาคลิปจริงครับเอาคลิปจริงมากกว่า สดๆ นี่ก็เหลืออีกทางข้างหน้านี่ก็เจอกับ ถ้าไปเจอทางข้างหน้านี่ผมเห็นเราจะเห็นคานนะ คานก็จะเยอะมากตรงนี้ ตรงข้างหน้าเราอะ นี่ใกล้ถึงละ อืม เราเห็นคานกัน อันนี้ที่เราติดตั้งไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราติดตั้งไปแล้ววันวันนี้จะติดตั้งอีกวันตรงข้าม ตรงข้าม ต่อฮะ เราหยุดไม่ได้แล้วครับ งานเรา มีรถขายของเข้ามาในไซต์ก็ดีครับ ทางทีมงานเราไม่มีข้าวกินกัน นี่ มีคานมีคนขับรถ นี่คือถึงที่หมายนะฮะ ชุดเดิมๆครับที่ไปเอาครับ เมื่อเมื่อวานนี้มาส่งแล้วให้กลับไปเอามาใหม่นะฮะอยู่ <coughs> ก็อยู่นครปฐมครับ ที่โรงงานที่ผลิตพวกเกอร์เดอร์นี่จะอยู่นครปฐมครับส่วนมาก เพราะว่ามันต้องขนถ่ายลำเลียงพวกวัสดุเยอะแยะครับ บางที่มันไม่ความความพร้อมไม่มีครับต้องขึ้นลงเรืออะไรก็แล้วแต่เขาครับ อันนั้นเป็นหน้าที่เขาครับหน้าที่เราก็มียก ยกพวกคานยกอะไรครับตอนนี้เขาสต็อกไว้ให้หมดแล้วเนี่ย โอ้เขาขนเข้ามาก็รู้เลยเนี่ย ที่คุยกันว่าต้องเข้าตรงนี้แหละครับก็จบ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับผม